สุดยอดเลยพี่ชายผม
หรือจริงๆพี่เกรทเขามีแฟนเขาเลยทำให้เด็กลง
อุ๊ย
อุ้ยเธออย่ามีพิรุธ
มีพี่
เออ
ไม่ทราบจริงๆเลยครับ
คิดนาน
พิรุธไหมอันนี้พิรุธไหม
ไม่ ไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริงๆ
เออไม่ไม่ทราบจริงๆเออ
จริงๆเคยถามเขาไหมว่าพี่เกรทกดดันไหมเวลาคนเจอเขาชอบถามพี่เกรทมีแฟนยังอ่ะ
ผม อ๋อไม่เคยถามเรื่องนี้ครับเพราะว่าผมรู้ว่าเขาก็ไม่ได้กดดันอะไรอยู่แล้ว
เพราะว่า
ใช่เขาแบบเขาสบาย
เพราะว่าคนเป็นห่วงพี่เกดไง
ๆผมเป็นห่วงพี่เกรทเหรอ
เอออยากให้พี่เกดเป็นคนดูแลสักที
ไม่ทราบไม่ไม่ทราบจริงๆครับ
แล้วเรา
ดูทำไมแป๊บนึงดูดูเจมส์เหมือนอยากจะพูดอะไรแต่ไม่พูด
เออ
ดูมีความลับ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
เออแล้วเราแอบบอกพี่ชายไหมเอ้ยแบบ สักนิดนึงน่าอะไรอย่างเงี้ย มีใครมาดูแลบ้างอะไรเงี้ยหรือจริงๆแล้วเขามีอยู่แล้ว
เอ่อ ไม่ทราบเลยครับเรื่องนี้
ไม่
แล้วเราอยากให้เขามีไหม
เออ
ไม่ทราบเลยครับ
อันนี้คือไม่หลุดเลยครับ
อันนี้ไม่ทราบหรือไม่หลุด
เออไม่หลุดเลยครับอันเนี้ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของเขาแหละแล้วก็แบบว่าเขาเขาคงแบบ happy ในการแบบว่าใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเขารอวันเปิดตัวทีเดียวใช่ไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ได้อะไรเลยวันเนี้ย
เออ
ไม่ทราบ
เราแอบเราแอบเชียร์ป่ะเราแอบเชียร์ป่ะ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ใช่หมายถึงแอบเชียร์พี่เขามีความรักไม่ได้แอบ
เออ แอบแอบเชียร์พี่เขา
อ๋อ
เชียร์พี่ก็เปิดตัวแฟน
เออ
ๆจริงๆผมก็แอบแอบเชียร์เขาแหละเขาแบบว่าก็คือแต่ก็แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วคนนี้เชียร์ไหม
แล้ว ไม่ทราบจริงๆเลยครับ
มีสติมากอะ
<laughs>
เออ ก็คือแล้วแล้วแต่เนาะแล้วแต่พี่เกดเนาะเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
แต่แล้วแต่แล้วแต่เขาแหละ ใช่เพราะว่าผมว่ามันก็เป็นแบบเป็นเป็นไลฟ์สไตล์เป็นสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีน่ารักดีผมว่าก็เฟี้ยวอยู่
อ่ามาถึงเรื่องเราบ้าง
ครับ